กราบสวัสดีครับ อีพ่ออีแม่ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้อยู่ไทยอยู่นอกวันต่อไป มื้อนี้บ่แม่นสิมาปิ้งปลาสู่กินเด้พี่น้องครับ ผมเอาเลขงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนมาฝากสนอกว่านะครับ ช่องยามีแชนแนลนี่จะเป็นช่องเลขหวยใหญ่ แต่ช่องยะมีเฮปากปลาแดกนี่จะเป็นช่องเลขลาวกับเลขฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ มันจังสิแยกหม่องเบิ่งกันได้ครับ บัดถ้ามีเลขอีหยังก็จะลงไว้ทั้งสองช่องนั่นแหละครับผม ตอนนี้ปิ้งปลากับตำบักหุ่งจะข้าวหนึ่งสนะ เสือตกถังพลังเงินดีครับ แต่ว่าเจ้านี่ก็โอ้ โดนเติบแล้วนะครับ แต่ก็เข้าดีคือเก่านะครับ เข้าดีคือเก่า เสือตกถังพลังเงินดี งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ ให้เด่น 2 กับรอง 4 นะครับ เด่น 2 กับรอง 4 เอาเห็ดมาล่อ เอาเห็ดมาล่ออยู่ตลาดห้วยเดื่อครับพี่น้องครับ เห็ดหลายหลาย ผู้ใดอยากได้ตลาดห้วยเดื่อ มีเห็ด มีของป่าหลายครับ ซี้นฟานก็มีนะครับ ออกจากศาลปู่หลุบลงไปหน่อยเดียวก่อนเข้าอุดรนะครับ เส้นทางนั่นล่ะ หนองบัวลำภูบ่ เอิ้นหนองบัวลำภูนะครับ เสือตกถังพลังเงินดี นี่คือแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ผู้รับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ฝากไว้แน่หน่อยหนึ่งนะครับ ช่วงต้นๆ ของเลขออกใหม่ๆ นี่ หวยซองก็เริ่มทยอยมา เดี๋ยวจะลงหวยสูตรสูตรหนึ่งครับ เขาเจ้าได้สามโต สามโตมาหลายงวดแล้วนะครับ ผมก็มีอันที่เพิ่นส่งมาไว้ให้นะครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ล้นทันลงสามโตชุดเดียวเทื่อ แต่ว่าสามโตประมาณ 20 ชุดนี่ตรงๆ นี่มีแล้วนะครับ สามโตตรงมีแล้ว แต่ว่ามันหลายชุด รอให้เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาลงทางช่องนี้ละนะครับ ช่องยามีเฮนี่แหละครับ นะครับ สามตัวตรงๆ ผมเบิ่งมาสองงวดแล้วก็ว่าแม่น ห้วย มันเข้าอีหลีตัวนี้ เพิ่นสิให้ 051 นี่กลับมาหกหางให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมื้อใดลงเรียบร้อย ผมสิฟ้าวเอามาให้เด้อพี่น้องเด้อ กรุณาโปรดติดตามไว้นะครับ ตอนนี้ปลาปิ้งใกล้สิสุกแล้วนะ กำลังสิตำบักหุ่งเจาะๆ ขึ้นแล้วนะครับ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา เท่านี้ละ ไปก่อนครับ